เมื่อฉันอยากจะดู สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีแฟนคลับวันเอ่อ <laughs> สวัสดีแฟนคลับวันมิวนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าขี้ฟ้องมีคนขอมาซึ่ง อืม ก็นะ ฟังครั้งแรกเหมือนกัน อืม ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ แล้วก็เป็นแค่คนฟังเพลงนะ คนฟังเพลงอยากฟังเพลงน้องแนะนำเพลงมาก็ฟังนะจ๊ะ โอเค มาฟังกันเลยดีกว่า
เอ๊ะ มันแม่ นี่คือเรื่องจริงไอ้เหี้ยมึงฟังเลยซะเอ๊ะ อย่างแรกเลยกูบอกว่ากูไม่เคยฟังใครต้องเข้าไปให้กับผู้หญิงที่โดนกูพังใจเงินนั้นทำให้ผู้คนมากมายนั้นเปลี่ยนไปแต่มันไม่เคยที่จะทำให้กูนั้นเปลี่ยนใจกูไม่รู้จักมึงกูมีแต่พี่น้องถ้ามันต้องเกิดอะไรกูบอกให้พี่พร้อมกูนั้นเห็นพวกมึงนั้นเลยเป็นขี้
คือวันมิวร้องทั้งเพลงใช่ไหมเพลงเนี้ย อืม แตกต่างจากปัจจุบันที่ร้องมากเลยอะ
น้อง เชื่อมึงห่วยแตกเลยพวกมึงขี้ฟ้องแต่กูไม่เล่นเกม and I'm still the same กูแค่ต้องการจะใช้ชีวิตที่กูนั้นเซ็ง ยังมีอะไรอีกเยอะที่กูไม่คิดจะ say ตาที่มันเคยเปื้อนน้ำตาต่อมาจะกลายเป็นแดงโลกใบนี้แม่งห่วยแตก รวยได้ด้วยโนห่วยแดก ไม่รู้ใจกูมีควยแจก แต่ปีนี้พวกกูรวยแลรวยแลคุยเจกเย่กูได้ไป perform ที่ทองรอแต่ทองบนคอมึงทองปลอมเดินนอน บี เค เค กูเห็นแต่คนที่นอนตรอกและนายพามารีฟักพวกคนที่นอนก่อนสาวๆดีเอ็มมาบอกว่าถ้าเธอวางยังนอนกูไม่ได้สอนกูรวยไม่คิดตัวกูจะรวยและกูก็ไม่ได้รวยถ้าที่มึงเดินมาสวยแต่มึงลงทางกูไม่เห็นใครมาช่วยกูไม่เห็นใครจริงจังมีแต่คนที่จะพังที่คิดจะเดินกลับหลังถึงแม้หัวใจมันจะพังไม่มีคนที่จะลัง yeah อยากให้มึงลองสักครั้ง yeah อยากให้มึงลองสักตั้ง yeah กูอยากให้มึงลุกสักครั้ง yeah ถ้ามึงอ่อนล้ามึงไม่ต้องฟัง yeah ในวันที่ไม่มีใครกอดกูไม่คิดว่ากูจะรอดกูทำร้ายตัวเองกูทรมานเป็นเวลาที่ยาวนานแต่มันถึงช่วงเวลาที่กูต้องไปคว้ากูไม่ใส่ใจกับโรงเรียนที่กูแพ้มันเป็นเรื่องที่กูนั้นได้ตามค้นหาให้มึงได้รู้เกี่ยวกับสิ่งที่กูทำปัจจุบันทั้งอดีตและความเป็นมา กูทำให้คนได้รู้จักหน้าแกในตอนไม่มีใครมาและกูก็ไม่ได้แคร์และนี่คือสิ่งที่กูนั้นรู้สึกพวกก็ที่มึงนั้นพูดกูว่ามันคือกระทูสึก And fuck that กูรู้มึงมิดไอ้เหี้ยมึงยังไม่ลึกไอ้เหี้ยอย่าว่ากูไม่รู้นะไอ้เหี้ยตอนที่กูยืมมึงก็นิ่งแล้วไอ้เหี้ยอากาศที่มันเย็นมันไม่เย็นแล้วไอ้เหี้ย กูเป็นศาสดาเลยเฮียย้อนกลับไปท่อนแรกเลยเฮียย้อนกลับไปท่อนแรกแล้วฟังดูเฮียอย่างแรกเลยกูบอกว่ากูไม่เคยฟังใครตั้งข้อไปให้กับผู้หญิงที่โดนกูพังใจเงินนั้นทำให้ผู้คนมากมายนั้นเปลี่ยนไปแต่มันไม่เคยที่จะทำให้กูนั้นเปลี่ยนใจกูไม่รู้จักมึงกูมีแต่พี่น้องถ้ามันต้องเกิดอะไรกูบอกให้พี่พร้อมกูนั้นเห็นพวกมึงนั้นเลยเป็นขี้น้อง เชื่อมึงห่วยแตกเลยพวกมึงขี้ฟ้องแต่กูไม่เล่นเกม and I'm still the same กูแค่ต้องการจะใช้ชีวิตที่กูนั้นเซ็งยังมีอะไรอีกเยอะที่กูไม่คิดจะ say ตาที่มันเคยเปื้อนน้ำตาต่อมาจะกลายเป็นแดง โลกใบนี้แม่งห่วยแตก รวยได้ด้วยโนห่วยแดก ไม่รู้แต่กูมีควยแจก
อืม
แต่ปีนี้พวกกูรวยแล้ว
อ๋อ อ่ะ โอเค เพลงนี้เนาะ ชื่อเพลงว่าขี้ฟ้อง สำหรับพี่พี่มองว่ามันค่อนข้างที่จะฉีก มันค่อนข้างที่จะฉีกจากเวเดิม อย่าง ชัดเจน มันไม่เชิงว่าเป็นเวเดิม ต้องบอกว่าฉีกการร้อง ฉีกดนตรีไปเลย เหมือน เหมือนเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่ แปลกใหม่ในในความรู้สึกพี่นะ ไม่ใช่ว่าเพลงมันดูแปลก แต่หมายถึงว่า ในขณะที่น้องๆแนะนำเพลงมาให้พี่ฟัง ใช่ไหม เออ เพลงนี้ก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ค่อนข้าง โดดออกจากเพลง อื่นๆๆๆที่มันมีอาจจะแบบบีทหนัก เน้นการแบบยำบีทอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบการร้องที่ค่อนข้างที่มันจะมีลูกเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันคือแบบ มันจะเป็นเหมือน อืม มันจะเป็นเวที่แปลกสำหรับพี่ในแง่ของการฟังเพลงครั้งแรกนะ อืม คือถ้าพี่มองคือมันเป็นเพลงเหมือนเพลงแบบ แรปแบบ คือถ้าไม่ได้มองในแง่ของเนื้อหาเพลงที่มันค่อนข้างที่จะสะท้อนความเป็นจริงใน ตัววันมิว เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะ
ไม่รู้แต่กูมีควยแจก แต่ปีนี้พวกกูรวยเลยรวยเลยควยเจกเย่กูได้ไป perform ที่ทองรอแต่ทองบนคอมึงทองปลอมเดินนอน บี เค เค กูเห็นแต่คนที่นอนตรอกและนายพามาลีฟัก
คือพี่ไม่รู้ว่าคือเพลงเนี้ย สองพันสิบเก้า หรือเปล่า เพราะว่าตัวคลิปเขาบอกว่า สองพันสิบเก้า คือถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นหมายถึงว่าวันมิวเองก็เป็นคนที่มีความพัฒนาทางด้านแรปค่อนข้างที่จะก้าวกระโดด เวเนี้ยมันคือเวสองพันสิบเก้าใช่ไหม กับเวปัจจุบันเนี้ย ที่ทำอ่ะที่น้องให้เอามา react อ่ะ แบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยถ้าบางคนที่เป็นแฟนคลับแรปเปอร์เขาอาจจะมองว่าอ๋อมันขึ้นอยู่กับอัลบั้มนั้นๆที่เขาจะอันนั้นใช่ไหมแต่สำหรับพี่ที่เป็นแค่คนฟังเพลงที่ฟังครั้งแรก พี่มองว่ามันค่อนข้างฉีกไปเลยแบบยกตัวอย่างเช่นอ่า One of One กับเพลงขี้ฟ้องเนี่ยเอามาไปเปรียบเทียบกันเลยคือ ทั้งดนตรีทั้งจังหวะการร้องคือค่อนข้างโดดเด่นแตกต่างกันอย่าง สิ้นเชิงในความคิดพี่นะที่ที่พี่มอง นะสำหรับคนที่ฟัง One of One ครั้งแรกกับ ขี้ฟ้องครั้งแรกเรามาฟังเทียบกันดูมันทำให้พี่มองว่า เขาค่อนข้างที่จะมีการพัฒนาด้านการแต่งเพลงแต่งบีทแต่งแล้วก็เทคนิคการร้องค่อนข้างโดดไปเลยอ่ะ เออมันโดดไปเลยอ่ะ คือถ้าเป็น One of One พี่จะมองว่าเป็นเสียงคล้ายๆเหมือนคนผิวสีใช่ไหมเออเพราะว่า คือการร้องอ่ะจังหวะคนผิวสีซึ่ง ถ้าให้ เอ่อ ต่างชาติ reaction เพลง One of One เขาจะแบบวู้ว้าวเลยเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ทางนั้นเขา รู้จักเทคนิคการร้องแบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นเพลงนี้ เอาไปลอง reaction ซึ่ง เขาจะรู้สึกเหมือน แค่แบบเนี้ย มันยังไม่แบบ อืมแต่ถ้าคนไทยฟัง มันจะเป็น way ที่ คล้ายๆ แรปเปอร์ ท่านหนึ่งในไทยที่เขาจะแต่ง เป็น way ที่ ฟังได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเป็น way ที่แบบ เออแนวดนตรีนะนะจังหวะการลง beat จังหวะการทำนองของเพลงอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบ ฟังได้ เหมือนกงเล่าแล้วเปิดเพลงเนี้ย ก็ได้นะเพลงเนี้ย อืมสำหรับพี่คิดนะ อันนี้ในแง่ของ ความคิดของพี่คนเดียวนะ บอกไว้ก่อน อืม ก็นั่นแหละนะ เอ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ก็เป็นแค่คนฟังเพลง เท่านั้น น้องแนะนำเพลงนี้มาให้พี่ฟัง พี่ก็ฟัง นะเพราะว่าบอกเลยว่าทุกเพลงที่พี่ฟังนั่นคือเพลงแรกครั้งแรกเหมือนกันนะที่ฟังครั้งแรก อืมนั่นแหละ ก็ ถ้ามีข้อโต้แย้งอื่นบอกได้นะคะแล้วก็ถ้ามีคำหยาบ บอกได้นะคะ อ๋อไม่ใช่สิ <laughs> ถ้ามีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ